ทุกคนอาจเคยเจอเหตุการณ์แผลไฟไหม้หรือน้ำร้อนลวกกันใช่ไหมคะ แต่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเราควรทำอย่างไรเป็นอย่างแรก
หลายคนนะคะอาจจะยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลแผลไฟไหม้ค่ะ และนั่นอาจจะทำให้อาการแย่ลงค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการปฐมพยาบาลแผลไฟไหม้อย่างถูกต้องและก็ปลอดภัยค่ะ
เราไปรับชมเหตุการณ์จำลองแผลไฟไหม้และการปฐมพยาบาลแผลไฟไหม้เบื้องต้นกันเลยค่ะ ไปกันเลย
มาเลย ไปเลยอาจารย์ อาจารย์คะ อาจารย์ส่งมา เฮ้ยแก แบบนึงว่าเขาอยู่ จ่ายแล้วอ่ะเอางั้นก็ได้ไปเดี๋ยวเขารอก็ได้ เร็วหน่อยนะรีบหน่อยโอเค อุ๊ย
อุ๊ยมันเป็นอะไรมากไหมอ่ะ
ถ้าโดนที่หนีบผมอ่ะ
ล้างล้างแผลก่อนนะ
ต้องทำไงอ่ะ
ล้างล้างน้ำก่อน
แล้วต้องทำไงต่ออ่ะ
ล้างเดี๋ยวล้างน้ำไปก่อน
ล้างน้ำเย็นใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวพันพันแผลไว้ก่อนนะ ไงอะ
ต้องพาเพื่อนไปหา
ไปไปหาหมอก่อนไหม
หาหมอก่อนก็ได้เดี๋ยวเขาไปลาอาจารย์ให้
แล้วเราไปหาหมอ
เนื้อหาที่เราได้นำเสนอไปเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลบาดแผลไฟไหม้ จะทำให้เห็นว่าการช่วยเหลืออย่างถูกวิธีจะทำให้ลดความรุนแรงของบาดแผลได้ สิ่งที่หลายคนมักเข้าใจผิดเช่น การทายาสีฟัน การทายาหม่องลงบนแผลจะทำให้เกิดการติดเชื้อได้
และวิธีที่ถูกต้องคือ เมื่อเกิดแผลความร้อน ควรรีบล้างน้ำสะอาดอุณหภูมิปกติ เพื่อช่วยลดความร้อนบริเวณชั้นผิวหนัง โดยไม่ควรใช้น้ำแข็งประคบโดยตรง หลังจากนั้นควรใช้ผ้าสะอาดหรือผ้าก๊อซพันบริเวณแผลหลวมๆ เพื่อป้องกันการติดเชื้อ หรือถ้าแผลมีขนาดใหญ่ บริเวณหน้า มือ หรืออวัยวะเพศ ควรรีบนำส่งโรงพยาบาลทันทีค่ะ
การรู้จักวิธีการปฐมพยาบาลที่ถูกต้อง ไม่เพียงแต่จะช่วยลดอาการอันตรายต่อผู้บาดเจ็บ แต่ยังสามารถดูแลคนรอบข้างให้ปลอดภัย พวกเราหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของการมีสติ และปฏิบัติตนอย่างถูกต้องเมื่อเกิดเหตุไฟไหม้หรือโดนแผลจากความร้อน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนและขอบคุณทุกคนที่มารับฟังและติดตามพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ